ติ เพิ่งมารู้ว่าไม่ได้เป็นญาติกันอีหนูนาอยู่ต่างจังหวัดเด็กบ้านนอก ถูกทาบทางมาเล่น เอ็ม วี ก็เลยมาเจอกับบักโรเบิร์ตและ อีพอสออีพอสอเนี่ย มีบ้านที่กรุงเทพก็เลยให้บักโรเบิร์ตกับอีพออีนอนอเนี่ยอยู่ด้วยกัน เอออยู่ได้แล้ว อีบักโรเบิร์ตกับอีนอนอเนี่ยจ่ายค่าเช่าให้อีพอสอเนี่ยตลอด ไม่ได้อยู่ฟรีฉะนั้นคือ
ไม่ได้อยู่ฟรีนะ
อีพอสอล้ำเลิกบุญคุณทำไม
ไม่ได้อยู่ฟรีนะคะ
สอง อ่าสอง สองพอบักโรเบิร์ตพาอีนอนอรับงาน บักโรเบิร์ตได้หกสิบ แล้วอีนอนอได้สี่สิบ
สี่สิบใช่ค่ะ
ตลอดนะคะ
ตลอดค่ะ
ตลอดนะคะแต่มึงเห็นว่าใคร
ค่าเช่าบ้านก็จ่ายนะคะค่าน้ำค่าไฟช่วยนะคะ
มา ช่วยหมดหารหมดและ ทุกเทศกาลซื้อของให้อีพอสอตลอดอีนอนอซื้อของให้พอสอตลอดซื้อทองคำซื้อโทรศัพท์ซื้ออะไรทุกอย่างให้อีพอสอตลอดเพราะอีนอนอรักอีพอสอมาก
ถูก
อ่ะต่อมา
เวลาไปเที่ยวต้องแบกกันไปสามคนไปเที่ยวไปด้วยกันตลอดเพราะถ้าอีนอนออยากไปกันสองคนหรือว่าไม่มีอีพอสอไปด้วยอีพอสองอนค่ะ
ต่อมา เออ ใช่ อีพอสองอนมีความงอนด้วย
อีพอสองอนค่ะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจค่ะว่าทำไมไม่มีพี่ทั้งที่แบบเอ้า
ทีนี้มันมีอยู่ ถูกมันมี
อ่ะถ้าเอาพูดตรงๆนะกูเนี่ยนะอีมอลลี่เป็นญาติอีแบร์นะถ้าพวกกูเอาพูดตรงๆเลยพวกกูเป็นญาติกันสองคนแล้วถ้าแบบว่าอีได้อ่ะจะไปเที่ยวกับแฟน
มันมีอยู่ช่วงนึง เออ ไม่อีเบเบ้
กูจะไปเป็นคนที่สามทำไม
เออ
มึงเข้าใจปะ
มึงจะงอนทำไมถ้ามึงไม่มีอะไรอ่ะ
ก็เกรงใจเราก็ต้องเกรงเออไม่เป็นไรมึงไปกับมึงไปกับแฟนเลยอะถูกไหมตามความเป็นจริงอะ
เข้าใจปะ มันเลยทำให้ มันเลยทำให้ มันเลยทำให้
อุ๊ยหล่อนอย่าพูดแรงเราเราต้องไม่พูดกูมึงฉันกับเธอ
นอนออ่ะ ไม่ใช่หรอกมันเลยทำให้น้องนอนออ่ะมาปรึกษาไอ้เจ๊มอลลี่กับไอ้เจ๊แบแบแล้วก็อีป้าป้ามาตาอีป้าสมศรีทุกคน
ถ้าน่ารักเราน่ารัก อืม
ว่ามันไม่ปกติความสัมพันธ์ระหว่างสามคนมันไม่ปกติตั้งแต่แรก
แต่แต่อันนี้คือพูดตรงๆว่า ไม่มีมันไม่มีการ confirmation นะทุกคนคือมันไม่มีการยืนยันมาคือพวกเราอ่ะไม่ไม่อยากพูดในการแบบว่ายืนยัน confirm ว่า ว่าเขาว่าแบบว่าแบบว่าเออแบบ ยายพอสอกับอะไรเงี้ยมีแบบ something คือเราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่ได้มีหลักฐานเราไม่เราไม่
บักโรเบิร์ตมี something กันไหม
confirm เรื่องนี้ดีกว่าแต่ที่เราอ่ะ
เรา
สืบทราบมาคือไม่ใช่ญาติ
ถูกต้อง
เอาแค่นี้ดีกว่าอะไรที่มันไม่เป็นความจริงเราแล้วเราไม่มีหลักฐานเราจะไม่พูดแต่ทุกอย่างที่พูด ในนิทาน มันมีหลักฐานค่ะ มันมีหลักฐานมันอืม กูอยู่มาตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกแบบโหหลายปีแล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าคือเราอะตอนตอนแรกที่เราแบบอยู่ด้วยกันเนาะมาปุ๊บ เคยเจอ แบบว่าเจ๊มออ่ะอีเจ๊มอเนาะมันเคยเจอแบบว่าพอสอไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าอืมใครคนนี้ใครแบบรู้สึกว่ามี sense ผู้หญิงมันจะมี sense เนาะก็ตัวติดตลอดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าว่าอ้าวแล้วอยู่บ้านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันสามคนกูก็เฮ้ยอะไรเงี้ย
ใช่
สามคนเหรอเลยก็สองเออก็ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าตอน
ไม่มีทำไม กูงงมาก
ตอนที่อีเจมอมันมีแบบเออมันมีลูกน้องอย่างเงี้ยมันก็แบบเออมานอนบ้านได้ไม่เป็นไรแต่ประเด็นคือเวลาไปเที่ยวต้องไปด้วยกัน
เออ เออ
ถ้าไม่ชวนอีพอสออีพอสองอนอันนี้คืออะไรฉันไม่เข้าใจ
กูงงความสัมพันธ์นี้ มึงงงไหม
งง
สมมติว่ามึงมีแฟนกูอยู่กับมึง มึงอยู่กับกูมาก่อน
เออ
มึงไปเที่ยวกันสองคนกูงอนมึง
ญาติสนิทไงเป็นแม่เปล่าเขาแอบเป็นแม่ลูก
เออ
ก็อาจจะคิดว่าเป็นแบบเป็นเป็นคนให้ที่อยู่อาศัยหรือเปล่า
กันหรือเปล่า
แต่แต่แต่ก็จ่ายให้นะ แต่ก็จ่ายให้ทุกเดือนนะ
ก็เช่านะแต่ก็เห็นแบบว่าโพสต์ว่าแบบ
แต่แต่ลำโลกบุญคุณนะแต่แต่ได้แต่ได้